ส่วนคันนี้นะฮะเป็น Street Twin 900 นะครับ โอ้โหจำไม่ได้เลยไหมฮะทรงหล่อขึ้นเยอะครับ อันนี้เราไปหาดุม T100 มานะครับแล้วก็เปลี่ยนล้อ 16 ครับใส่เป็นซี่ลวดแทนนะครับตัดท้ายเซ็ตทรงใหม่ เปลี่ยนท่อ เจ้าของคันนี้เขาบอกว่างบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่เราก็ทำให้ประมาณตามงบครับโซ่ยังไม่เปลี่ยนนะฮะ ยังขอเป็นโซ่เดิมอยู่เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนทีหลังนะครับ ท่อใส่สีเงินนะฮะคันนี้ตีคร่าวๆงบประมาณ 90,000 กว่าบาทเดี๋ยวค่อยมาอัพของทีหลังโช้คหลังนี่ยังเปลี่ยนเพิ่มได้อยู่นะครับแต่โดยรวมครับอย่างที่บอกว่า ถ้ารถมันหล่อเนี่ยยังไงก็หล่อนะครับยังไงก็ชนะขาดแน่นอนเอาทรงไว้ก่อนครับเดี๋ยวของแต่งที่เหลือมีตังค์เข้ามาเพิ่มทีหลังฮะ นี่ นะครับหล่อๆครับผม Street Twin นะครับแล้วก็เดี๋ยวคันนั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็น T120 นะครับสเต็ปใกล้เคียงกันเลยวันนี้เรามีมาให้ดูเยอะแยะเลยนะครับสำหรับสเต็ปล้อโตนะครับแล้วก็ มาดูอีกคันหนึ่งฮะนี่ คันนี้ หล่อเหมือนกันนะครับเป็น T100 นะครับ T100 ดูฮะ disc จะเป็น disc ข้างเดียวนะครับ โอ้โห คันนี้ก็แต่งแบบเยอะเลย เดี๋ยวจอดโชว์แบบนี้เลยฮะ ให้ดูฮะเห็นไหมสวยครับ คันนี้โกไนจากภูเก็ตนะครับเดี๋ยวเราไปส่งที่ภูเก็ตครับผม แน่นๆนะครับ
มีแผนมีแผน
โอ้โห รายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ ดูฮะ สวยงาม โอเคพี่อุ๊ด อ่ะ เอาคันนู้นขยับมา ขยับนิดนึง โห T120 ครับคันนี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวเข็นมาก่อน อ๋อ ใส่ล้อ16เหมือนกันนะครับเปลี่ยนแผงคอทั้ง3คันเลยนะครับ เพื่อนๆดูฮะ เดี๋ยวจอดเรียงเลยมา แน่นๆโอ้โหวันนี้เราได้เห็นแบบว่า ล้อโตเรียงกัน3คัน3รุ่นเลยเพื่อนๆ
3 คัน 3 รุ่น
T120 T100 นะครับแล้วก็ Street Twin นะครับ
3 คัน
โอ้โห3คัน3รุ่นฮะ หล่อๆครับผม ยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวความรู้สึกการขี่นะครับ feeling เป็นยังไงบ้าง ดูฮะ
เอาซื้อรถที่มา
สวยงามครับผม T120 มามุมนี้ T100 Street Twin นะครับ